เจ้าหนี้หรือท้าวแชร์หรือผู้ให้กู้เนี่ยนะครับสามารถคิดค่าปรับเราได้ไหมในกรณีที่เราส่งล่าช้านะครับอันนี้ก็มีสอบถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าในกฎหมายแพ่งแล้วเนี่ยอันไหนที่กฎหมายไม่ได้ห้ามเอาไว้นะครับสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในนิติกรรมทางแพ่งนะ การคิดค่าปรับคิดเบี้ยปรับสามารถทำได้นะครับไม่ใช่แค่ปรับในเรื่องของการก่อสร้างการทำสัญญา ว่าจ้างไปทำของเท่านั้นนะเพราะกฎหมายไม่ได้ห้ามเอาไว้นะเรื่องเงินกู้กับเรื่องแชร์เนี่ยสามารถคิดค่าปรับได้นะถ้าระบุเอาไว้ในสัญญานะฮะนะถ้าสัญญาเขียนไว้นะครับว่าให้ปรับได้แล้วคุณไปเซ็นเอาไว้นะ อันเนี้ยเจ้าหนี้เขาท้าวแชร์เขาสามารถปรับได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้เขียนเอาไว้แล้วอยู่ๆจะมาปรับได้ไหมผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปรับไม่ได้ครับเพราะว่าสัญญาไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดอย่างนี้ครับ เวลาเจอกันนะตอนนี้ที่เจอกันอยู่เนี่ยนะครับก็คือว่าอยู่ๆเนี่ยส่งล่าช้าเนี่ยก็ขอปรับเท่านั้นเท่านี้มันไม่ได้ระบุกันมาตั้งแต่ต้นนะครับหรือต่อให้ระบุนะบอกก็เป็นการบอกปากเปล่าครับ ไม่ได้เขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยผมก็มองว่ามัน ไม่ถือว่าเป็นสัญญาที่ให้ ปรับได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะบางคนเนี่ยนะครับกู้ไม่กี่พันกู้หมื่นต้นๆเนี่ยนะครับโอ้ยมาคิดดอกเบี้ยแล้วนะฮะก็ยังไปคิดค่าปรับอีกนะโหดร้ายทารุณมากเลยนะเจ้าหนี้บางเคสนะที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบนะรวมถึงท้าวแชร์นะ ผมก็มักจะบอกอย่างนี้ครับว่าจ่ายแต่ต้นรวมดอกที่เขาคิดถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปว่ากันในกระบวนการของศาลเอานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ค่าปรับหรือเบี้ยปรับเนี่ยนะครับพอเข้าเป็นลักษณะของเบี้ยปรับเช่น เขียนเอาไว้ตามสัญญาก็จริงอะฮะว่าให้ปรับเท่านั้นเท่านี้ปรับ 10,000 ปรับ 100,000 แต่พอขึ้นสู่กระบวนการของศาลเนี่ยศาลนะครับจะสามารถปรับลดค่าปรับค่าเบี้ยปรับลงมาได้ตามที่ศาลท่านเห็นสมควรนะถ้าเบี้ยปรับถ้าค่าปรับเนี่ยนะมันเยอะเกินไปนะมันสูงเกินไปแม้จะเขียนเอาไว้ในสัญญาก็ตามนะครับ ศาลท่านปรับลดลงมานะก็ไม่สั่งให้เต็มอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ถ้าไม่เขียนไว้ในสัญญาก็ไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเขียนไว้ในสัญญา จะจ่ายเต็มก็ พิจารณาเอาหรือจะไม่จ่ายให้ทางเจ้าหนี้เขาไปใช้สิทธิทางศาลนะก็ไปว่ากันนะตามกระบวนการเพราะอันนี้เป็นสิทธิตามกฎหมายของท่านนะที่ลูกหนี้พึงรู้เอาไว้นะครับเพราะว่ามันเขียนไว้ในลักษณะที่เอาเปรียบเรานะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ